แย่แล้วล่ะครับท่านผู้ชม มีรายงานว่าโลกเราได้ขับสกูตเตอร์พลังไดโนเสาร์ขึ้นไปที่ปล่องภูเขาไฟโดยไม่มีร่มชูชีพ ตอนนี้ผมอยู่กับ australia และบราซิลที่จะให้สัมภาษณ์กับทางเรา ขอบคุณมากที่เสียสละลงพื้นที่ครับ
ยินดีครับ
ว่าไงพวก
ออสเตรเลีย คุณยืนหยัดโต้แย้งนโยบายที่ว่าเราควรลดการใช้ถ่านหินในขณะนี้ ขยายความด้วยครับ
ฟังนะไอ้หนุ่มถ่านหินมีมาตั้งแต่ก่อนฉันเกิดซะอีกอะฮะขนาดฉันที่เป็นผู้ผลิตและผู้บริโภคถ่านหินอันดับต้นๆของโลกจะไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยสักกระติดหนึ่งอะโลกมันต้องอุ่นสิ
โอ้ครับผม แม้ที่จริงจะอุ่นจนไฟลุกล่ะนะ เราเลี่ยงมันไม่ได้จริงๆเหรอครับ
การใช้ไฟเป็นเรื่องของธรรมชาติ ดีซะอีก เพราะถ้าป่าถูกเผาจนเหี้ยนแล้ว วัวก็จะมีพื้นที่ ผู้คนจะรักโคขุนไม่ใช่ป่าไม้ สัมปทาน
แม้ขอบคุณทั้งคู่เลยสำหรับความเห็นที่เปี่ยมล้นไปด้วยวิสัยทัศน์และข้อเท็จจริงที่ปราศจากอคตินะครับ ฝากอะไรไหมครับ
อ๋อไม่ละ
ไม่ครับ
งั้นจบได้